สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ในช่วงเวลาข่าวท้องถิ่นประจำวัน ในเขตพื้นที่ของอำเภอบางพลีอำเภอบางเสาธงและอำเภอบางบ่อ กับผมธวัชชัยปุณนุชครับท่านผู้ชมสามารถรับชมข่าวท้องถิ่นประจำวันได้ทางช่องหมายเลขสิบเอ็ด ของทางบริษัท Sakorn Channel จำกัดครับ มาเริ่มต้นกันที่อำเภอบางบ่อ จัดการประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอบางบ่อ ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ครับ
ที่ศาลาประชาคมอำเภอบางบ่อ จังหวัดสมุทรปราการ นายธวัชชัยนามสมุทรนายอำเภอบางบ่อ เป็นประธานในการประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอบางบ่อ ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยมีกำนันผู้ใหญ่บ้าน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และผู้นำชุมชนต่างๆ เข้าร่วมประชุมโดยพร้อมเพรียง ในส่วนของการประชุม ประธานได้แจ้งให้ที่ประชุมได้รับทราบ ถึงกำหนดการจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์และเจริญจิตภาวนา ถวายพระพรชัยมงคล และถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ในวันที่ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เวลา สิบหกนาฬิกา ที่วัดนิยมยาตรา หมู่ที่ สาม ตำบลคลองนิยมยาตรา รวมไปถึงเรื่องการดำเนินงาน โครงการยกระดับศักยภาพหมู่บ้าน เพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากตามแนวประชารัฐ โดยในที่ประชุมมีการชี้แจงว่าคณะรัฐมนตรีได้มีมติ เมื่อวันที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ได้เห็นชอบโครงการยกระดับศักยภาพหมู่บ้าน เพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากตามแนวประชารัฐ ซึ่งคณะกรรมการหมู่บ้านเป็นผู้รับผิดชอบดำเนินโครงการในครั้งนี้ มีระยะเวลาดำเนินโครงการ เก้าสิบ วัน หรือภายในวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยหมู่บ้านได้รับการโอนจัดสรรงบประมาณ ในวงเงินตามโครงการแต่ละหมู่บ้าน เสนอขอรับการจัดสรรงบประมาณที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ